สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเบิ่งค่ะ คะน้าทะเลที่เขาเคยเก็บเนาะค่ะเนาะ ไปใส่กันหลายเดี๋ยวนี้ แต่ว่ากำลังออกดอกค่ะ ช่อใดเขาออกดอก ช่อใดออกดอกเขาก็สิบ่เก็บเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ให้เพิ่นขยายพันธุ์ เพราะว่าคะน้าทะเลนี่เป็นพืชสงวนเนาะค่ะเนาะ ลมแน่พี่น้องค่ะ คะน้าทะเลนี่เป็นพืชสงวน สิเอาไปเก็บ สิเอาไป ผัดน้ำมันหอยกะแซ่บเนาะค่ะเนาะ เฮาสิบ่เอาง่าใดที่เป็นอันนะ ดอกเนาะค่ะเนาะ ดอกเฮาสิบ่เอา เฮาหาเอาช่อใดที่บ่เป็นดอก ที่ยังไม่ออกดอก แดดดีดีพี่น้องค่ะ มื้อนี้ ที่มันแดดดีหลาย อันนี้ก็พวมมาออกดอกแล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปเอาทางพุ้นนำค่ะ เพราะว่า กอหนึ่งเฮาก็สิเก็บ แต่น่ะ ซ้ำเฮาเก็บได้ เขาเจ้ามาซ่อมเรือนำพี่น้อง เขาเจ้ามาลองเรือ ซ่อมเรือ ได้ยินเสียงคนที่จริงมื้อนี้ วันธรรมดาคนบ่มีเด้ แต่ว่าเขาเจ้ามาลองเรือ เขาเจ้า เป็นดอกหมดแล้วค่ะ มื้อนี้เป็นดอก เฮาสิบ่เก็บเนาะค่ะเนาะ อันเป็นดอกเฮาสิบ่เก็บค่ะ เฮาสิเก็บเอาแต่อันที่บ่เป็นดอกที่ฮอยเฮาหักไว้อะค่ะ กับคุณนายปลาร้ากับคุณยายเฮานั่น ไป เฮาสิไปเอาต้นพุ้นนำ บ่เอาต้นเดียวเด้อค่ะเด้อ บ่เอาต้นเดียว เอาไปห่อหมกจักปลาจักสองโตนี่ปันกันกินพี่น้องค่ะ ไป เฮาไปเอาต้นพุ้นนำ ตอนนี้บ่ค่อยได้เป็นดอกอยู่ เพราะว่าฮอยเฮาเก็บงวดที่แล้ว เอาไปเฮ็ดห่อหมก ห่อหมกปลาแซลมอน ใส่คะน้าทะเล อันซุ้มข้างล่างนี่เป็นดอกแล้วค่ะนี่ ซุ้มข้างล่างนี่เป็นดอกแล้ว นี่ แม่น กะเทออกแน่ล่ะ เพราะว่า
กะเทออกเพราะว่าได้ดอก เพราะว่า
แม่น มันสิเหี่ยใส่รถ นี่ค่ะ น้ำขึ้นแล้ว หอยก็เอาบ่ได้แล้ว กุ้งก็บ่ได้แล้ว คันน้ำขึ้นพี่น้องค่ะ เอาไม่ได้แล้ว ก็สิได้ว่าสวีทสวาทกับรถเจ้าแล้ว พ่อใหญ่เปียกสิได้ว่า กอนี้เอาได้จ้ะ กอนี้เอาได้ อ่อนๆ บ่คันได้เป็นดอก เก็บต่อค่ะ น้องรักโทรมา อ่อนๆ เจ้ น้ำ <laughs> อยู่ใสแล้ว พะนะ น้ำลด น้ำขึ้นแล้ว ตักกุ้งบ่ได้แล้ว ซั่นดอกว่าข่อยนี่เป็นทับหน้าตลอด เป็นทับหน้าตลอดจ้า แซ่บ ผัดน้ำมันหอยนี่แซ่บคัก ปะ เฮาไปเอาอุ้มอื่นนำ <laughs> อันใดเป็นดอกจะเอา อุ้มนี่ยังงามพี่น้องค่ะ อุ้มนี่ยังงาม เพราะว่าเฮาเก็บแล้ว เฮาเก็บแล้ว งวดที่แล้วกับคุณนายปลาร้ากับคุณยาย อันพากันมาตักกุ้ง อันหังบ่ได้ถ่ายงวดนั้น เพราะว่าลมมันแฮง มีแต่ยอดอ่อนๆ งามๆ ค่ะ ยอดใดเป็นดอกเฮาก็บ่เอาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน่ะ เอาไว้เขาเจ้าขยายพันธุ์ค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ ยอดอ่อนๆ เพราะว่าเฮาหักไว้แล้ว มันก็ขึ้นยอดใหม่ แฮงแต่แตกดีพี่น้องค่ะ เก็บอันน่ะให้น้องลาวเอาไปฝากหมู่นำ ปันกันผัดค่ะ ห่อหมกแซ่บ ผัดน้ำมันหอยแซ่บเด้อค่ะเด้อ ลวกก็แซ่บ กินกับป่นค่ะ นึ่งใส่ปลา รสชาติสิคล้ายๆ ผักปังเนาะค่ะเนาะ รสชาติสิคล้ายๆ กลิ่นคือกัน สิคล้ายๆ ผักปังค่ะ สิคล้ายๆ ผักปัง แต่บ่ได้ย่างหลาย บ่ได้มื่นคือผักปังเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มื่นคือผักปัง แซ่บค่ะ แซ่บ แต่ก็กินหลายบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าสิจิบ <laughs> เดี๋ยวสิได้ไปเอาอุ้มอื่นนำพี่น้องค่ะ สิได้ไปเอาอุ้มอื่นนำเนาะค่ะเนาะ เก็บเอาแต่ยอดใดที่บ่เป็นดอก ยอดใดอ่อนๆ เพราะว่างวดหน้าก็สิแตกออกให้แต่แตกค่ะ เก็บยอดอ่อนๆ ออกแล้วก็งวดหน้าก็แตกให้เฮาได้เก็บกินอีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันใดเป็นดอกแล้วก็ปล่อยยาวเลยค่ะ ปล่อยยาวเลย น้ำขึ้นแล้ว น้ำขึ้นแล้ว ตักบ่ได้แล้วกุ้งค่ะ หอยก็เอาบ่ได้แล้ว น้ำขึ้นคัก เดี๋ยวไปเอาอุ้มอื่นนำพี่น้องค่ะไปเอาพุ่มอื่นนำ เก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะหลายเป็นตาหน่าย น้ำชายทะเล คะน้าทะเลมี9ชนิดที่กินได้เด้อค่ะเด้อมี9ชนิดค่ะของก็เห็น3ชนิดคันจำได้นะ ชนิดหนึ่งอันสิเป็นดอกงามงามอันนั้นบ่กล้าเก็บพี่น้องค่ะบ่กล้าเก็บเลยบ่กล้าแตะเลยงามแฮง งามคัก สิคล้ายๆต้นคะน้าเลยอันนั้นสิคือต้นคะน้าเลยดอกก็สิคือดอกคะน้าแต่ว่าช่อบักใหญ่ ช่อบักใหญ่อันนั้นบ่กล้าแตะต้องเลยเพราะว่าหายากคัก หายากคักให้เขาเจ้าขยายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ
อันนั้น
ก่อนนี้ว่าบ่งามบ่ยาวปานใดเลยบ่เอาพี่น้องค่ะปล่อยไว้สักก้อนพะนะ ปล่อยให้เป็นดอกปีหน้าจังมาว่ากันใหม่ว่าซั่น กินบ่นี่ห่อหมกนี่
บ่ค่ะแล้วก็กินกะทิ
บ่กินกะทิ
โอ้โหกินแต่ขนม
เฮาว่าน่ะกินเป็นบางอย่างกับข้าวกะทิ
บ่กินเลยค่ะบ่กินจักอย่าง
ห่อหมกนี่โดนๆกินเที่ยบ่ได้กินดูดอก
แต่ถ้าเป็นของหวานนั่นสู้ตายมากกะทิมาเป็นล่างลง
แม่นบ่ ฟังดีๆเด้อพี่น้องย่านอ้วนให้กินของหวานพะนะ แต่อย่ากินอาหารกะทิเด้อ
บ่กิน
แต่ย่านอ้วน โอ้ก่อนนี่มีแต่ยอดอ่อนๆ พอดีต่อไปเพียพวกไอ้กินน้ำนะ
เรากินกัน
เออ
มันจะเหมือนผักปังบ่คะนี่
แมนคล้ายๆกันกินคล้ายๆกันเลย
อืม
คล้ายๆกันเลยว่าสิว่าอยู่ว่ากินมันคล้ายผักปัง แต่บ่มื่นคือผักปังเด้
เออถ้าบ่มื้อกินได้
บ่ได้มื่นคือผักปังบ่ได้มื่นตุลุยตะลายจังซั่น
ชอบผักปังมันกินบ่ได้
เฮาผัดหมัก
ไปเอาอยู่สวนไว้เลยสวนพี่นกน่ะผักปังเยอะมาก
แม่นอยู่ไปเห็นอยู่
ช่วงนี้มันสิออกดอกแล้ว
แม่นกันอะไรออกดอกเฮาบ่เอา
ตรงนี้
แค่กอเดียว อีกกอหนึ่งค่ะกอนี้ก็พอแล้วพี่น้องค่ะ ปั่นกันไปกิน กอนี้ก็พอแล้วจ้า น้องเพิ่นบ่เคยกิน เพิ่นก็สิไปผัดน้ำมันหอยให้แฟนเพิ่นกิน
แฟนหนูบ่กินผักค่ะ
เอาแฟนบ่กินผักโอ้ยเฉพาะเราอ้วนเนาะ
บ่กินหยังเลยที่เกี่ยวกับผัก นางย้าน
คักหลาย
นางกลัวตาย
นางกินแต่ผักเขียวเนาะ
ค่ะ
<laughs>
นางกินแต่สมุนไพร
โอ้ย
นางกินแต่สมุนไพรสมุนไพรแซ่บ
โอ้ยยอดอ่อนๆเลยกำลังขึ้นยอดอ่อนๆเลยนี่ ยอดอ่อนๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ
กำลังสิออกดอก และ
พวกนี้ยอดกลางๆนี่บ่ยอดน้อยๆบ่ได้มีดอก นี่
โอ้ยมีหากมั่ง
จะไปปลูกดิ
<laughs> บ่น่ารอด
บ่น่ารอดบ่แม่น้ำทะเล สิโอคนละอุณหภูมิคือว่า โอ้ยยอดน้อยๆอยู่กลางๆนี่มึงเนี่ย อ่อน
นั่งวันหนาวพอดีค่ะ
ไป โอ้ยต้นนี้ เป็นดอกแล้วค่ะเป็นดอกหมดแล้วแต่ว่างามงาม ปุ่นเป็นดอกหมดแล้วค่ะ เป็นดอกหมดแล้วจ้ะเป็นดอกหมดแล้วจ้ะ พวกนี้พี่น้องค่ะก็แล้วมาสียางกลับมาเปลี่ยนเสียผ่าแล้วเรื่องไหนมาพ่อผักขมทะเล เนาะอันนี้จังเป็นผักขมทะเลค่ะอันว่าหันเขาเก็บเป็นคะน้าทะเลเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นผักขมทะเลจ้าเก็บนะ เนี่ย อันนี้เป็นผักขมทะเลค่ะอันนี้จะเป็นผักขมทะเล
กินเบิดนั่ง
ต้องสื่อสารให้ถูกต้องนะคะ ผู้เก็บน้ำกะสิหูเรื่องเนาะ ผู้ชมกะสิอยากเก็บน้ำตั้งเทียพ่อขันเขาบอกซื้อบ่ถือกะสิต่อกันไปแบบผิดๆพี่น้องค่ะ ต่อกันไปแบบผิดๆอันนี้คือผักขมทะเลเนาะค่ะเนาะ ผักขมทะเลอุ้ยนี่ก่อหนึ่งงามๆ
อ่อนมากนิ่มมาก
นิ่มมากแม่นบ่
นิ่มมากค่ะทานจะกินอร่อย
อ้าวยืนบังเงาให้มันยังสิเห็น <laughs> ยืนเป็นเงา
สามารถจะปลูกเนี่ย
เนี่ยพี่น้องค่ะงามงามอ่อนๆรั่วรั่วเลยค่ะ อันว่าหันเป็นคะน้าทะเล อันนี้เป็นผักขมทะเลเด้อค่ะเด้อ ผักขมเก็บเลยค่ะ รออะไร ลักษณะสิเป็นใบเรียวๆเด้อค่ะเด้อคัน คันเบิ่งใส่คันมันเปรียบเทียบต้นไม้บ้านเฮาก็สิคล้ายๆใบยูคาเนาะ
ค่ะ
แม่นคล้ายๆใบยูคาค่ะนี่ คล้ายๆใบยูคาเนาะค่ะเนาะยาวๆเรียวๆ แต่ว่าคันน่ะเปรียบใส่ผักอยู่นี่ก็สิคล้ายๆผักติ้ว คล้ายกันไปแต่ว่าตัวนี้สิน้อยกว่าผักติ้วค่ะ น้อยกว่า อันก่อนที่เราเก็บเป็นผักคะน้าทะเลอันนี้เป็นผักขมทะเลจ้า พี่น้องจ้าอย่าสับสนเด้อจ้าเด้อ อย่าสับสนนะคะ
ของกินทั้งนั้น
มีแต่ของกินทั้งนั้นสวนครัวรั้วกินได้
ฝรั่งก็มานั่งเก็บ โอ้ยมานั่งนำ บ่เคยพ้อคนเก็บกิน
บ่ <laughs> เราบ่เคยพ้อคนเก็บหญ้ากิน <laughs> เราก็สิว่า สูบ่มีแนวกินแล้วแม่นบ่ สูมาเก็บหญ้ากินนี่แล้วว่า คืออันน่ะ ช่องหนึ่งเพิ่นว่ามีคนไปว่าให้เธอผู้หญิงไทยนำกันนี่ล่ะ ว่าให้แล้วว่า อันแล้วว่า ผู้หญิงไทยผู้นั้นว่าให้ลาว เธอน่ะเป็นนักทำลายธรรมชาติเพิ่นว่า อันหาทำลายธรรมชาติ หาเก็บกินหญ้ากินผัก โอ้ย หาเก็บกินหญ้า เว้าคล้ายๆว่าน่ะ ผัวเลี้ยงบ่ได้ติ บ่มีเงินกินข้าวติ อิหยังจั่งซี้นะ
เสียใจเด้อค่ะ
เพิ่นก็เลยมาโพสต์ว่าน่ะ อันฟัง ฟังซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า อันมันแม่นนั่น เป็นตาเหลือใจบ่ เพิ่นเว้า เพิ่นก็ดูถูกกันคักแท้ เออ มันเป็นความสุข คนเคยหาเคยเก็บ เฮาเคยกินจั่งซี้ เคยเก็บจั่งซี้เนาะ อันว่าให้กันไปทั่ว บ่มักกัน บ่มักแล้วก็โดดคว่ำแล้วก็แล้ว จะสิเข้ามาด่ากันเถาะพี่น้องค่ะ ให้กำลังใจกันซะ หังแม่นคนไทยนำกันเนาะค่ะเนาะ
กิน อันนี้มันคือธรรมชาติบำบัด
คนไทยนำกันอะสิ มีแต่ว่าให้กำลังใจกันเนาะ อย่าว่าให้กันเถาะค่ะ
มีคนเก็บอยู่
เก็บ เขาเจ้าก็เก็บ เขาเจ้าลงเฟซ เขาเจ้าก็เก็บกิน ผักขมทะเล <laughs> เขาเจ้าคือสิบ่หอบคือหนู <laughs> ม่วนหลาย
นี่หลายพี่
แม่นบ่ <laughs> เอา คันมาดามกัน เศรษฐีใจดีรับประกันปานนั้นมันก็แม่นตัวน่ะ แม่นบ่ มาดามกันผู้รอบรู้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มาดามกันค่ะ บ่ฮู้จักหยังก็โทรถามแต่ลาวพี่น้อง เขียนถามแล้วก็ใจดีใจดี แนวอะนะ เขาเจ้าเคยกินก่อนเฮา เขาเจ้าฮู้เรื่องหมดพี่น้องค่ะ
เรื่องนี้ถามเล่าก่อน
เรื่องเห็ด เรื่องเห็ดนี่บ่ค่อยได้ถาม แต่ว่านะ ถามผักลาวนี่ล่ะ เขียนไปถาม นี่ละเรื่องคะน้าทะเล แล้วเราก็ได้ความรู้มาจากลาว เพราะว่า อันน่ะ เราก็สิแนะนำ แล้วก็ว่า ก็ขอบคุณลาว แล้วก็ว่ายินดีค่ะ ว่าซั่น ยินดีค่ะ ถามมาเลย
ผักหวาน ผักหญ้าหวานมื้อนั้นก็เล่านั่นแหละ
หญ้าหวานบ่คันได้เห็นเนาะ เฮาเห็นแต่กอมัน แต่มันทันได้ขึ้นดอกตอนนั้น
ขึ้นดอกมันดอกเป็นสีเหลืองค่ะ สวย
ฮะ
สวย
แม่นบ่ เฮาเห็นแต่กอ เฮาบ่คันได้เห็นดอกมันขึ้น แม่นบ่
แต่คิดว่าใช่
ขนาดดอกที่เขาเจ้าเฮ็ดชา แม่นหมดพุ้นน่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งดอกมันเนาะพี่น้องค่ะ ถ้าเบิ่งดอกคันออกดอกมา เขาจั่งมาเก็บ เก็บไปเฮ็ดชา เนี่ย คือต้นผักชีลาวบ้านเฮามันทางบ่แม่นค่ะ กินก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งดอกว่ามันแม่นบ่แม่น คันแม่นอีหลีเฮาจั่งมาเก็บดอกไปตากเนาะ
แม่นค่ะ
เก็บดอกไปตากไปอบเพชรชาค่ะ เพราะว่าคันซื้อแพงแพงเด้อพี่น้องค่ะ
ดอกสีขาวอ่ะ
คันซื้อแพง เบิ่งแน่ แม่นหมดค่ะ แม่นหมด เบิ่งแน่ ต้นน้ำ คันเขาเจ้าบ่เกี่ยวข้าวก่อน
มันหนูคิดว่าใช่ เพราะว่าต้นอันนี้มันจะมาขึ้นเนี่ย มันกำลังออกดอก
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
ใช่ ไอ้เราก็ว่ามันใช่อยู่เลยนั่นน่ะ
งาม เอ้า นี่เห็นไหม นี่ดอกมันน่ะ พี่น้องค่ะ
ใช่อยู่เนี่ย
นี่ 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 ดอกมัน
มันมีพันธุ์เล็กกับพันธุ์ใหญ่เขาว่า
เบิ่งแน่ คันผู้ใดฮู้จักก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเด้อ แม่นบ่ แม่นนั่นดอกคำว่าไม้บ่ กำลังออกดอกค่ะ มันมีสองพันธุ์เนาะ ค่ะ นั่นผู้ใดฮู้จักก็ นี่เจ้าของ เฮารอเบิ่งดอกค่ะว่า มันสิแม่นบ่ ว่าซั่นว่า คันแม่นจักหน่อยเฮาจั่งได้มาเก็บ ให้เพิ่นออกดอกหลายๆ เฮาจั่งได้มาเก็บ คันเขาเจ้าบ่เกี่ยวข้าวก่อน เบิ่งแน่ ทุ่งข้าว งามหลายพี่น้องค่ะ งามงาม ช่วงหน้าฮ้อนงามหลาย ไปใสก็มีแต่อันงามๆ อันต้นนั่นนะ ผักกวางตุ้ง
ค่ะ
กวางตุ้งน้อย ขึ้นเอง ธรรมชาตินี่จั่งแซ่บ
กินได้
กินได้ หาเก็บขึ้นข้างธรรมชาตินี่แซ่บ นี่จั่งสิแก่แล้ว ขึ้นดอกแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นเกี่ยวจั่งไปหาเอาอะนะ เอาในมัน
แอบเก็บแบบหลาย
โอ้ มันกำลังขึ้น มันขึ้นเฮีย โอ้ มันได้หลายกว่าอยู่ คันมันพูดถึงว่าเก็บ โอ้ย เห็นหยังก็สิเก็บบ่หมดพี่น้องค่ะ ของฟรี
อันนี้มันผักอันนั้น
ใช่ ต้นแรดิชเนี่ย
อันนี้ก็น่าจะกินได้นะเนี่ย มันออกเขียวหรืออย่างที่
ผักกาดฝรั่งนี่แหละ อันนี้
มันมีดอกเหมือนกันนะ
กำลังขึ้นดอก มันอาจจะเป็นพวกพันธุ์นั่นที่มันนั่นฉุนๆนะไหม
ค่ะ เอาไปก่อน
ผักคะน้าก็ คลิปผักคะน้าก็ขอจบส่ำนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ จากไปด้วยวิวสวยๆ พี่น้องค่ะ อากาศยามเย็นประมาณ 4 โมงแลงนี่ ประมาณ 4 โมงเย็น